และในตอนนี้โปรเจกต์ ivory tower หรือหอคอยงาช้างก็กลับมาอีกหนึ่งรอบครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้มีการเพิ่ม skin ใหม่เข้ามาด้วยจะเป็นของ Bloody Queen หรือราชินีเลือดคนสวยของเราครับ ชุดของเธอจะมาในโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินเข้ม โดยรวมต้องบอกเลยว่าสวยสง่างามสมมงราชินี แต่ผมติดอยู่อย่างเดียวทำไมคิ้วของแมรี่มันดูแปลกๆ คือมันเป็นสไตล์หรือยังไงอันนี้คือผมไม่เข้าใจและผมก็ไม่ชอบคิ้วแบบนี้เอาซะเลยฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดูสัก สองสาม เกมแล้วกันครับ ไปดูกันในเกมว่า skin นี้จะสวยหรือเปล่าล่ะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ที่มีชื่อว่าพัดขนนก skin ใหม่ล่าสุดของ Bloody Queen หรือ Mary ในโปรเจกต์ ivory tower ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะถามแมรี่มากๆ คิวกูอยู่ไหน <laughs> โอ้ยใครเขียนคิวให้แม่ผมนี้ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในรูปเกมครับ มีตาบอด มีนักข่าว มีเอด้า มีนักธนู หลังบ้านมีหนึ่งคนเดินกันอยู่ เปิดกระจกกันก่อนครับ เจอกับอาร์เชอร์อาร์อ้าวอาร์เชอร์ยิงว่าวแบบนี้ก็สวยสิครับผม เปิดก่อนได้ปูด ไปฮะ เดี๋ยวเราไล่ตามกันต่อครับ ระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยฮะ โดยรวมผมชอบหมดครับ ยกเว้นคิ้ว คิ้วอย่างเดียว ติดเรื่องคิ้วอย่างเดียว เดี๋ยวเราขยับนิดนึงครับ ไม่ให้เขาขึ้นรถไฟนะ มีไม้พับไม้พับหรือเปล่า ยังไม่พับครับผม บิงอีกสิบสามวิอุ้ยโดนยิงไปหนึ่งดอก พับไหม น่าจะต้องพับแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรา รอมันลดแป๊บนึง โอ้โห มียิงซ้ำด้วย ไม่เป็นไร ผมรอได้ ไปครับ บิงพร้อมนะ เปิดกระจกดักไว้ก่อน เหมือนมันไปติดรางรถไฟอยู่นิดนึง ไม่โดน ไปติดรางรถไฟอยู่นิดนึง มาครับ เดี๋ยวรอให้เขาออกมา บิงพร้อม บริงพร้อมใช้งานแล้ววันนี้ รู้ไปก่อนครับ วันนี้ผมมาเล่นในโหมดปกตินะครับ ไม่ได้ลงแรงนะครับ เพราะว่ามาอัดคลิปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ วางเก้าอี้กันไปก่อนครับว่าติดออเดอร์ฉายอยู่ที่หญิงตาบอดครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเข้าแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีเครื่องสั่นกันอยู่ เดินมาเช็คตรงบ้านสองชั้น ติดตัดเด้งอยู่รอเอ้าเอนะฮะจ่ายไฟวิวเอฟเฟกไปแล้วครับ เดี๋ยวไล่พี่กันมาครับ ตีแผลได้ต้องตีนะ โอ้โหแล้วยังไงก็ทันเฟสนะ ยังไงก็ทันเฟสช็อตนี้ดึงไปก่อน ไล่ตามต่อครับไม่มี blink แล้วนะ วางกระจกครับ สาม สอง หนึ่งมานี่ร่วงอีกหนึ่งไม่มีไทยอย่างนี้สวย เดี๋ยวเขาน่าจะเข้าไปกดเครื่องในบ้านต่อแต่ว่าเดี๋ยวผมวางเก้าอี้ตัวอุ้ยมี basement ด้วยว่ะ มี basement ด้วยแต่ว่าเดินไปมันจะเสียเวลาเนาะ เครื่องบ้านสองชั้นสั่นอยู่วันแต่เราได้ยังฉายอยู่ที่จิงตาบอดครับบัดดี้ควีนเดินมาไล่ตรงบ้านสองชั้น โอ้รอยเท้าเหมือนจะขึ้นข้างบนไปแล้วนะเครื่องน่าจะได้ประมาณสี่ห้าหกสิบประมาณนี้โดดลงมาขอแผลหนึ่งช่วยเปล่า เดินแบบนี้จะมีคนแซบหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมขอแผลหนึ่งได้ไหมสามสองแบมเข้าไปหนึ่งที กลับไปดูนักธนูก่อนนะ อาจจะมีนักข่าวมาแซบ โอ้แต่ว่ามันปิ่มจัดเลยนะ ปิ่มจัดเรียบร้อย เอ่อเครื่องสั่นไกลๆ ตรงนี้ไม่มีแต่ตีเดตัสยังเด้งอยู่โอเคเจอแล้ว กระจกไป โอ้โหแล้วมุมมองยากเว้ย มองยากหนึ่งมองยากสองต้องใกล้อีกหน่อยสามยังไม่โดนรอบนี้ไม่รอดแล้ววันนี้ มองยากมันแบบ มันเป็นแบบไม่ใช่กำแพงทึบมันมองยากนิดนึง มีเบสเมนต์ เอ่อเหลือนักข่าวกับตาบอด ขอดูเครื่องหน่อยนะ คือโอ้โหเครื่องเจ็ดสิบ เยอะอยู่นะ เครื่องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตีตัดเด้งครับ เด้ โอ้ย จะแซบหรือเปล่าประเด็นขอแผ่นหนึ่งสวย อาจจะแซบนะ กลับมาเฝ้าแป๊บ มีหรือเปล่า ถ้าเกิดนักข่าวจะเข้าต้องใช้ไอเด็กน้อยถ้าไม่งั้นก็ต้องให้ตาบอดเข้าโอเคตาบอดเข้าครับ เล่นกับเฟสนิดนึง ดึงว่า จะดึงหรือเปล่ายังยังยัง ยังไม่ดึงใช่ไหมเลยเฟสแล้วนะฮะ มานี่เอายืนนิ่งๆแบบนี้ก็สวยสิครับ ยืนบล็อกให้เพื่อนเฉยเบย จับวางเก้าอี้ก่อนแล้วเอด้าจะหนียังไง มุมนั้นมันจะหนียังไง ไปครับ ตอนนี้เจ็บทุกคนเจ็บทุกทางเหลือเครื่องไซเฟอร์สองเครื่องครับ เอด้าฝืนกดเครื่องเครื่องมันเตรียมเหรอ แบมไม่น่าเตรียมนะ กลับไปดูตาบอดก่อนโอเคมีเด็กน้อยช่วยให้มันช่วยไป จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับเดี๋ยวผมขอกลับไปเอาเอด้าก่อน เอด้าตุยแล้วยังตุยแล้วดิเลยเฟสแล้ว มาเนี่ย ขึ้นมา ส่วนตาบอดล้มแน่นอนแต่ไม่ล้มล้มตรงไหนอ่ะไม่ฉีกขวาก็ตรงไปอ่ะเดี๋ยวเดินดูก็น่าจะเจอ จับมาวางเก้าอี้จะรวยกันก่อนแต่ว่าตรงนี้เราจะโซนไม่ได้แล้วว่ะ ถ้าเกิดวางตรงนี้ไป เรียบร้อยแตกสองเดี๋ยวเช็คก่อนครับ เหลือนักข่าวที่ยังเดินได้อยู่นะ คือถ้าเกิดไม่ออกลายขวานี้นะฮะก็จะไปมาหมุนหมุนอ้าวอีกาบิน อยู่ตรงนี้แน่นอนเอายืนนิ่งว่ะไม่เอาแล้วเหรอ <laughs> คือไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม ไปไม่เอาอะไรไปก็ล้มไปซะเดี๋ยวเอาตาบอดไปนั่งเก้าอี้เจ้ารวยก่อนครับ ตรงสะพานมีหนึ่งฮะแล้วก็ตรง station สี่มีอีกหนึ่งเดี๋ยววาง station สี่อะไร คือนางไม่เอาอะไรแล้วตาบอดยัง phase ไหนวะสองไหม น่าจะยังไม่ตุยนะครับ ไปครับวางเก้าอี้จรวดกลับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บนักข่าวอีกหนึ่งครับผมเกมนี้เก็บสี่ได้อย่างสวยงามเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูอะไรดูคิวเลย ทำไมเขียนคิ้วไม่เต็มอะคิ้วมันหายไปไหนจะประจมตามหาช้างแต่ว่าแมรี่ตามหาคิ้ว คิ้วกูอยู่ไหนดูดูคิ้วดูคิ้วดูดิเขียนมาแค่ครึ่งตาแล้วมันก็หายไปคืออะไรอะ คืออะไรอะเดฟทำไมอะหรือว่ามันเป็นสไตล์อันนี้คืออันนี้ถามสาวๆนะมันเป็นสไตล์แล้วมันยังไงวะผมไม่รู้อ่ะเขาแต่งหน้ากันแบบนี้หรอไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราเข้าสู่เกมที่สองกับด่านโรงพยาบาลพระฤทัยกับ Mary Project Ivory Tower เวอร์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  ไปครับเดี๋ยวเรา เช็คตรงบริเวณบ้านเล็กกันก่อนเกมนี้มีนักคริกเก็ตโอ้ยอีกาบินมีนักคริกเก็ตมีเอด้าครับมีนักสำรวจแร่นะครับ แล้วก็ mechanic ขอตีทีนึง โอ้โหมันเดินย้อน เฮ้ยมี batter อยู่ข้างใน มี batter อยู่ในบ้านเล็กหนึ่งตัว แบบนี้จะหนียังไงขอหนึ่งที มาครับระวังไม้นะ อาจจะต้องยิงจักไม้นิดนึง โอ้แบบ เคลียร์ก่อน มี batter ยืนอยู่ basement อยู่ตรงนี้นะครับ ฮาวิกระจกเปิดได้ ไล่ตามเอด้าก่อนเอด้าที่เจอสองเกมนะเกมแล้วก็เจอเกมนี้ก็เจอนะครับโอ้แต่ว่าดูเขาเดินเหลี่ยมสวยอยู่นะ เอด้าดูเดินเหลี่ยมสวยอยู่ขออีกทีได้ไหมขออีกไม่ได้เว้ยมุมนี้ต้องตีมือแล้วเฮ้ยเหลี่ยมเขาดี เหลี่ยมเดินดีเลยนะเอด้าเดินหลบกระจกสวยอยู่แต่ว่าผมมี blink แล้วครับ blink มามีแล้ว บุ้งบังบระบังบระบริงบริงบริงบระบังบระบงบงบงบระบิงบระบัง อ่าคิดเก็ตไม่มานะ ไปครับ เครื่องบ้านเล็กสั้นครับเห็นละเดี๋ยววางตัว เก้าอี้ตายกันก่อน เดี๋ยวระหว่างเล่นดู skin ไปด้วยครับอย่างที่ผมบอกไปว่า Ivory Tower รอบนี้กลับมา skin กลับมาเยอะมากนะครับมี skin ใหม่ๆเข้ามาด้วยครับอย่างแมรี่นะครับรู้สึกจะมีลีโออีกตัวไหมที่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะเฮลเอมเบอร์นะครับ ขอวางกระจกไล่ก่อนนะครับ มาเลยโอ้ไกลเกินไปไม่น่าโดนนะ ตีไม่น่าโดนเนี่ยมันไกลเกินแต่ถ้าเกิดวกกลับมาแบบนี้แบบนี้เรียบร้อยเจอหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาไปหนึ่งทีอ่ามีคนเข้าช่วยครับเห็นหัวดุมๆแล้วเครื่องช็อตอยู่ตรงสองชั้นก็น่าจะเป็นไอ้จ่อยนะครับ เหมือนเดิมครับรอ cooldown แป๊บ รอ cooldown แป๊บเป็น mechanic อย่าบล็อกนะบล็อกผมตีนะครับ ผมไม่สนแล้วใครทั้งนั้นผมจะตีแม่งให้หมด อย่าให้เหลือหล่ออย่าให้หล่อเหลือ กระจกพร้อมสามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งมีไฟวิวไหม มีไฟวิวไหมเธอเลือกช็อกไปเลยครับผม ไปครับ อ่า basement อยู่บ้านเล็ก วางตัวท่อยาว <laughs> จะบอกจะวางตรงตัว L ตัว L อยู่นู่น วางท่อยาวเลยครับเร่งเฟสหน่อยมี mechanic อยู่บนบ้านสองชั้น batter มิดมากเลยแอบเนียนเนียนแอบซะเนียนใช่เข้าไหม ถ้าเกิดโดนตรงนี้อ้าวช่วยไม่ทันนะผมบอกไว้ก่อนนะแบบนี้มันช่วยไม่ทันนะครับผมกระจกผมอยู่ สามสองแบม หวานเจี๊ยบ ไปครับเดี๋ยวรอ อ่าเหลือนักสำรวจแร่กับ mechanic เดี๋ยวเราวางตัว L ครับ บางคนเรียกตัว L บางคนเรียกตัว T แต่ผมว่ามันเหมือน L มากกว่า T ไปจ้า phase แรก เหลือนักสำรวจแร่กับ mechanic เอ่ออินฟรีเหมือนมีเครื่องสั่นๆนะไม่รู้ว่าไอ้จ่อยหรือเปล่า แต่ว่าตินเดตัมันเด้งนะครับ คือเข้าได้ทั้งคู่ เอ่อ mech ก็เข้าได้นักสำรวจแร่เข้าได้แต่ว่านักสำรวจแร่น่าจะเข้ามากกว่า น่าจะมี magnet สาม stack ตัวเร่งถอดรหัสมา โอเคมาละ โดนดูดทีนึงโอเคได้อยู่ แต่น่าจะช่วยได้ครับ ทัน phase ไหมไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะช่วยได้โอ๊ยไม่น่าจะทันแล้วนะ มุมนี้ไม่น่าจะทัน phase มาเด้เห็นเงาอยู่นะครับ มันจะดึง มันจะดึง เอาคนเดิม แล้วเขาจะล้มในสาม สอง หนึ่งดุดันไม่เกรงใจใคร แมรี่ใหม่กับหางคิ้วที่หายไป <laughs> ล้อกูล้อจะลูกบัวแหละ กูล้อจะลูกบัวแหละ ใครเป็นคนวาดคิ้ว ไปนะเก้าอี้ มาเนี่ย จะดียังไง นักสำรวจเย่ นักสำรวจเย่ ต้องรอดูว่า ไอ้จ่อย กับช่างเครื่องกล ตีจะกดทันหรือเปล่า ตีไม่โดน ตีมือก็ได้ เครื่องสั่นหนักมากนะ เปลี่ยนไป teleport โอ้ตัวนี้ก็สั่น ผมว่าเครื่องนี้มากกว่า ลายนี้ลายนี้ mechanic อยู่ลายนี้ มาแล้วจ้าอ่ะแม็กกี้จะหนีพี่ไปไหนเอามีเครื่องระเบิดอ่ะเรียบร้อยทุกคนดูคิ้ว เนี่ยจะหาว่าผมแกล้ง ผมแกล้งตรงไหน ผมแกล้งตรงไหน คิ้วห่างมันหายไปไหนไม่รู้ ผมไม่ได้แกล้ง จริงๆ มาทุกคนเข้าสู่เกมที่สามครับ รอบนี้เราเจอกับแก๊ง ivory tower ครับ หอคอยงาช้างทั้ง survivor แล้วก็ Hunter นะ เกมนี้มีช่างเครื่องกลครับ มีนักสำรวจแร่ครับ มีทหารรับจ้างแล้วก็นักโชดนะฮะ เชื่อมเครื่องแล้วเตตัดเด้งอยู่ อ่ารอยเท้าอยู่ตรงนี้ครับ ตัวอะไรวะ โอ้ เป็นลากูรูก้า เหยียบก่อน รากูรูก้า เดินลายไหน เอาลายนี้ไม่มี เดินไป เอ้า เอ้าอะไรของมันวะ มันเดินลายไหนเนี่ย งงหมดแล้วต้องเอากระจกไล่แล้ว มานี่หนึ่งตัว หนึ่งทีได้หรือเปล่า เขามีช็อตอยู่ในมือนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ skin ivory tower ทั้งตี้เลยนะ มานี่ครับ อันนี้เป็นลูก้า โอ้โห โดนช็อตไปหนึ่งที ไล่เบียงก่อน บิงยังไม่พร้อมใช้งาน ขอตีหนึ่งที อันนี้สวย เจอบุคคลหิวไม้หนึ่ง อี เอ ไปครับ มีใกล้ๆนะ เอ่ออาจจะไม่ใช่นักสำรวจแร่นะครับ ถ้าเกิดนักสำรวจแร่เขาน่าจะเข้า Mercenary วันเดอร์ฉายอยู่ ขอเปิดกระจกเช็คก่อน ใคร เอ้า นักสำรวจแร่นี่ว่า เขาไม่ ตอนแรกนึกว่าเขาจะซับเพื่อนนะ ถ้าเกิดเป็นนักสำรวจแร่เขาน่าจะซับเพื่อน อ่า คนสองคนสามจะมาด้วยกันหรือเปล่า ชื่อคล้ายๆกันนะครับ เอาเลยเมอร์เซน เดินเข้ามามีคนแซบอีกคนหนึ่ง มันอ้อม เมอร์เซนนารีตีไปก่อนไล่ตามคนเดิมครับมี blink อยู่นะ ใจเย็นใจเย็น calm down bro ไฟวิวมันใช้หรือยังไฟอยู่มันใช้ยัง มานี่ดีมานี่ดี คนนี้หิวไม้จัดอะ นักโทษคนนี้หิวไม้จัด อยู่ไกลๆนะ ขอบิด โอเคเขาอยู่ด้วยกันน่าจะฮิวเมอร์เซนก่อน น่าจะน่าจะ ครับ วางเก้าอี้ครับเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องครับกับลูก้าที่นั่งสองเฟสนะ cooldown อีกสิบวินาทีครับเดี๋ยวต้องมาดูว่า จะฮิวหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะฮิวไหมแต่คิดว่าน่าจะฮิวเราให้เมอร์เซนช่วยอีกรอบ หรือไม่ก็นักสำรวจต้องเข้าเลย นักสำรวจแร่พูดพูดไม่ครบขอโทษครับ มาครับไว้เข้าคู่อ่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไกลเกินต้องตีมืออือไม่โดน ได้นะได้นะ อย่างน้อยคุณก็ล้มแน่นอนอย่างน้อยคุณก็ล้มแน่นอนเอาลากู้ต่อ ดูปะสวย เดินเข้าครับ ไม่สนใครทั้งนั้นอขอขอของแถมได้ไหมอือไฟวิว จะขอของแถมระวังแม่เหล็ก อ่ะไม่โดนเรียบร้อยแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง ivory tower กลับโรงเรียนไปก่อนนะลูกนะมันเป็นโรงเรียนไหม <laughs> มันใช่โรงเรียนไหมมันเหมือนชุดแบบเหมือนชุดเหมือนชุดนักเรียนอ่ะเออ เหมือนชุดนักเรียน โอ้แล้วตีหน่อยอุ้ยไม่โดน ไปเลยยาวเลยตีไม่โดนจะตีพังกำแพง มันเหมือนชุดนักเรียนอ่ะเออส่วนแบบพวก hunter ก็จะแบบเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนทางด้านของ survivor ก็จะเป็นแบบ feel แบบนักเรียนแหละมาขอหนึ่งทีอืมไม่โดน ขอสักทีได้ไหมวันนี้ตีไม่แม่นเลยเว้ยทุกคน วันนี้ตีไม่แม่นเลย โอ้โหมันไปละ มาแล้วนะมีหนึ่งคนนักสำรวจแร่ ตีเร่งเฟสได้ครับ ผมว่าเขาจะช่วยทันเฟส มาเด้ มีบริงอยู่ เอ้ยมันเล่นมันเล่นกับไม้ มีหนึ่งปอก มานี่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่เอาอะไรแล้ววะยอมว่ะมอบมอบก็นอนลงไป ไปครับผม ถ้าจะเข้าต้องเป็น เมกกี้ละ โอ้ยกาบิน เครื่องยาบอสัน ถ้าเกิดจะเข้าต้องเป็นแม็กกี้แล้ว เครื่องตรงนี้สั่น โอ้สองคน เดินโซนไกลได้ครับ มานี่ดี โอ้ยวันนี้ตีไม่แม่นเลยจริงๆเนี่ย มานี่ดีผมบิงบิงนะ เตรียมตัวเลยบิงได้ บิงทะลุเก็บงานได้ สามสองแบง โอเคเขาจะใช้จอยฮิวกันไม่เป็นไร ผมหาอีกคนก่อน อีกาบินอยู่ตรงสุสาน ท่ออยู่สุสานนะครับ หูขึ้นอ่ะมันอาจจะเป็นหูจ่อยนะ เอานี่ไงมันฮิวกันอยู่ ทันเหรอโอเคว่ะทันว่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไล่นักสำรวจแร่ต่อบีบให้เขาลุกเองกระจก อืมนิดนึง เดินย้อน ไม่โดน โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วไฟวิว โอ้แย่แล้ว โดนหนึ่งแผล เดี๋ยวรอดูว่าเมกจะลุกตอนไหนนะ โอ้แต่ว่าเอาคนนี้ก่อนก็ได้นะเอาลงไม่คนคน เมกลุกแล้วไม่เป็นไรผมเอาคนนี้ก่อน อีกสามวิ กระจกมาโอ้เขามีของอยู่เหมือนกัน ไม่ถึง แบบ เครื่องไม่สั่นนะ นิ่งแบบนิ่งกริบ ผมไม่ชอบไอ ผมไม่ชอบไอ้นี่เลยอ่ะไอ้บทสรุปช่วงตะกะช่วงบทสรุปตะกะ คือเลือดเซอร์มันล้มมันหายเร็วใช่ไหมแม่งแบบ survivor แม่งหนีลงท่อกันโคตรบ่อยอ่ะ ตายอีกโอ้ยมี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  มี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  มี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 หูขึ้นนะ โอ้เนียนว่ะแต่ว่านักสำรวจแร่ลุกแล้วครับ โอ้เนียนกริบอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ขอหนึ่งที แบมไม่โดนแบมหนึ่งที โอ้ ไม่ได้บิดกระจกก็ยังไม่ได้ โอ้ต้องเคลียร์ไม้ เคลียร์ไม้ไปก่อนเกมนี้ดูท่าแล้วน่าจะยืดยาว ดูท่าน่าจะยืดยาวมันเหลือเครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย ขอเอาคนนี้ก่อน หนึ่งวิ ยาวครับกระจกมีครับ สามไม่โดน มัน วางกระจกเบี้ยวไว้วันนี้ วันนี้เราวางกระจกเบี้ยวมาก โอ้เขาเล่นไม้ได้ ไม่ดีแล้วเขาจะจุดเครื่องได้สวยแล้วไงสวยแล้วไง โอ้แล้วมันเล่นทุกไม้เลย มันเล่นทุกไม้ก็ดูเครื่องเอาเครื่องนี้สั่นไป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  แล้วตัวแรกลุกแล้วฟิว มาครับ ไล่กันหน่อยถ้าเกิดไล่เมกนี่บอกเลยว่าเครื่องจุดได้แน่นอน กระจกผมมีนะครับ แวมเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วมันมีกำแพงกั้น เข้าไปก็โดนดูด ปิดมาก็ไม่เจอ ปิดมาก็ไม่เจอ ขอตีหน่อยเออเจอเงาแล้วขอตีหน่อย อามานี่ดีอามานี่ดี มานี่ดีเรียบร้อยร่วมไปก่อน เออเครื่องบ้านเล็กมันจะใกล้สุดนะ โอ้แล้วคือไม่สั่น นิ่งกริบ นิ่งกริบนิ่งกริบ สั่นไหม โอ้ไม่สั่นเลยเครื่องปั้นเล็กได้ประมาณแปดสิบแล้วครับ โอ้ไม่งั้นผมต้องจับไปวางว่ะ แล้วเดี๋ยวไล่อีกทีนึง เพราะว่าเลือดมันจะไหลหมด อ้าวหูขึ้นอีกาบิน เปิดกล่อง เอาละ แบบนี้คุณจะหนีผมยังไงครับคุณเปิดกล่องนี้คุณจะหนีผมยังไงครับสามสองแบบ เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ skin ใหม่แมรี่ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ